ผมเสียงเพียวเมืองสกลนครครับ
อ๋อเสียงเพียว
หมอชื่ออ้อยใจสายเมานะคะ
สวัสดีครับเสริฐ กอแซงครับ
สาวตุ๊กค่ะ
สาวตุ๊กกับเสริฐ กอแซงมื้อนี้เข้ามายังนี่
ไอ้ได้ยินเสียงเพลงปะ
ยังว่านี่แหละคือได้ยินบึ้มบั่มบึ้มบั่มบึ้มบั่ม
เป็นตะย้อนใส่ให้ล่ะ มื้อนี้เขามาตามเสียงเพลงถามเขาดีกว่าว่างานอีหยังเนาะ
เออและที่สำคัญมันอยู่เมืองไหนนี่ไปเบิ่งเขาเจ้าว่าเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังคือปิตะมวนเนี่ยปิตะย้อนใส่เนาะ
ไปกันเลยค่ะ
เออ
พอแล้วไอ้
เออเบิ่งนี่น่าจะเป็นแดนเซอร์แน่นอน
แมนบ่ได้ถามเล่าเบิ่งกันเนาะ
แม่นอยู่บ่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผู้ใด
ผู้ใดล่ะสักเป็นไผ
ไป เขาเจ้าเป็นไผ
อ๋อเป็นหมอลำหนึ่งในหมอลำทีมงานที่แก้บนวันนี้ค่ะ
ว้าโอ้หนึ่งในหมอลำ
แม่เจ้ามาอย่างนี้
เดี๋ยวอันนี้งานหยังก่อน
งานเลี้ยงเจ้าปู่ประจำปีของทีมงาน
อ๋อ
ค่ะทีมงานหมอลำท็อปมิวสิก ไพวันคอนเสิร์ตลำซิ่ง อันนี้รถซาวน็อตซาว
โอ้ มาร่วมโตกันบ่
แม่ร่วมตัวกันเลี้ยงเทื่อเดียวค่ะ
ปีเป็นตะมวนฮะ
ไอ้เสิร์ช ถามซื้อคุณหมอกันคุณหมอซื้อยังคะ
หมอชื่ออ้อยใจสายเมานะคะ
หมอสี
หมอสีหรือคุณหมอสี
เออหมออ้อยใจหรือหมอสี
เป็นหมอสีหมอสี
มีผลงานเพลงเป็นของตัวเองไหมคะ
เออ
มีอยู่
เอาบ่เดี๋ยวฝากได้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 
ฝากด้วยนะคะอ้อยใจสายเมา MM Family นะคะ
อ๋อ
อ๋ออย่าง
มาพี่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 
เอาผู้ใด
มาแล้วมาแล้วอีกหนึ่งคน
อันนี้ผู้ใดเนาะ
สวัสดีค่ะ
นี่สวัสดีครับ ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่
มาถึงมา
เปลี่ยนสนามบานสกลค่ะเมื่อนี้
โอ้มีแต่หมอลำมีแต่ศิลปินตัวนี้
ตั้งใจห้าเขาสาค่ะ
ครับ
เป็นหัวน้องบ่อาย
เป็นหัวน้องบ่อายโอ้ย
คือเป็นตามวนไงล่ะ
เป็นตามวนเลย
ว่าใจด้วย
แม่บุญทันจ้านี่
แม่บุญทันแม่บุญทันเป็นคนจัดคิวหมอลำจัดการแสดงบ่อยู่นี่บ่อ๋อผู้ใดสิมาไหว้ปู่หรือสิมาการแสดงนี่ก็ต้องวันนี้
มาติดต่อกับแม่
อ๋อ
แม่ก็สิลงคิวให้
หมอนัทชัยครับ
หมอนัทชัยบ่ครับ
หมอนัทชัยครับ
โอ้ขึ้นรอเป็นแต่เสียงดีแท้
ฝากร้านให้กรอบครับฝากร้านให้กรอบ
ฝากร้านให้กรอบ
ให้กรอบหมอลำโชติ
อ๋อให้กรอบหมอลำโชติโอ้
ฮะให้เบอร์พร้อม 0883194324 ครับ
ตามไปข้างหน้าค่ะ
บุกครับเฮาบุกอย่างเดียว เออ
อีกหนึ่งท่านค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอชื่ออะไรคะ
อันนี้ไผ่นี่ไผ่นี่ตาไผ่นี่ไผ่นี่
สุริยามงคลชัยครับ
เจ้าของผลงานเพลง
บักนางโอครับ
บักนางโอ
ตอนนี้
ฝากติดตามผ่านทาง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ผลงาน cover หลายๆ ผลงานเพลงครับ
โอ้ยมากเลยครับผมครับครับ
ค่ะ
เอาไปไปนี่ไป
ปาคำอนิรุทธ
ปาคำอนิรุทธเศร้าเจ้าของเครื่องเสียงอนิรุทธเศร้า
โอ้
ท็อปมิวสิกครับวันนี้ มาได้รถครับ วันนี้เลี้ยงเจ้าปู่นะครับวันนี้เลี้ยงเจ้าปู่ประจำปี โดยได้ร่วมกับอนิรุทธซาวน์วันลำซิ่งท็อปมิวสิกนะครับ
ค่ะตอนนี้เราอยู่กับ
ไอ้ตุ๊ก
นักร้องที่ดังที่สุด
คือพี่บุญหน้าตาดีๆงามๆจุ๊บๆ
แม่
เนี่ย
หมอชื่อจุ๊บแจงเจนจิลาพอดีม่วนนะคะฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะคะ
เจ้าของผลงานเพลง
ขอเข้ามาวิญญาณแม่นะคะฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะคะ
วิญญาณแม่คนขึ้นได้ยินอยู่
ได้ยินอยู่
ขึ้นได้ยินอยู่
ต้องให้กรวดน้ำอีกกี่พันลิตร
จังสิไทยชีวิตออกจากกรรมได้ แต่หูอยู่ว่าเคยผิดไป ให้อภัยลูกแน่
ขึ้นไป
ม้วนแห่ม้วนมาค่ะ อ่ะอีกหนึ่งคนค่ะ
คนนี้
ครับ
พวกเราหน่อยๆพวกหน่อยๆรอ
โดนหน้าที่สีทองครับเนี่ย
ไม้สีอยู่กองเพื่อน
มันแม่นนะว่าหยอกกันเสื้อ มือเจ้าไปไอ้บ่คิดงอ ย้อนว่าบ่น้ำตายังบ่พัง ยังตะคอกใส่เจ้าเสียงดัง แบบบ่สนใจ
อันนี้ก็บางครั้งก็บอก ก็เป็นตังโก้มาไหนได้หลับตั้งไงกันเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับจุ๊บแจงแล้วก็ JR แล้วก็น้องโด่งด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับ จับมือก่อน ครับตุ๊กตา ตอนนี้เขาอยู่
ภายในศาลเจ้าปู่นาโพนาเพียงค่ะ
นี่คือศาลปู่นาโพนาเพียงอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับซึ่งเป็นศาลปู่เป็นปู่ที่
ศักดิ์สิทธิ์
นะครับโดยเฉพาะพี่น้องจากวานอนหรือว่าแม้แต่ทางจังหวัดสกลนคร
ค่ะ
หลายๆพื้นที่หลายจังหวัดครับเนาะที่สำคัญนี่เขา
มาถึงแล้วได้
มาถึงแล้ว อยากขออีกอย่างเนี่ย
ขันมือมาแล้วก็อยากขออันเดียวนั่นแล้ว
<laughs> ตอนนี้เสร็จก่อแซงครับสาวตุ๊ก มื้อนี้เฮาสิไปขอพร
ข้างในค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีอ้ายไส้ครับ สวัสดีครับ
ตุ๊กตุ๊ก อัน โอ้ อ้ายคือคุ้นๆ เล่าเนี่ยยุด
โอ้ย บ่คุ้นละ บ่คุ้นละ ผมเสียงเพียวเมืองสกลนครครับ
อ๋อ เสียงเพียว
บรรยากาศ
ครับ
มื้อนี้มาตุ้มโฮม
ค่ะ
รำถวายเสียงให้ปู่เฮา
ครับ
ของชาวศิลปินสกลนคร ลูกหลานบ้านเฮาชาวสกลนครมาตุ้มโฮมกัน ปีเมื่อกี้ก็มาครับ ปีนี้มาอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
ปีหน้าก็สิมาคือเก่า มีโอกาสตุ้มโฮมกัน ฝากทีมงานจวดเดอะซีรีส์และพี่น้องครับ 1 ถึง 5 ตอนนี้กำลังสิเข้าโรงกันต่อนะครับ มันเข้าโรง
คือเข้าโรงบ่
บ่
โอ้ย
กำลังส่งลงช่องยูทูบพี่น้องครับ จวดเดอะซีรีส์ครับ ฝากช่องผมเสียงเพียวเมืองสกลนคร น้องเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ทางยูทูบพี่น้องเด้อนะครับ
ครับ
เว้าบ่เก่งได้ เป็นคนอายกล้องเด้
ขนาดเว้าบ่เก่งนี่นี่
อายกล้อง แต่ว่าเรื่องของไทยเองผมเป็นอย่างเดียวนี่อายกล้อง
จวด
สวัสดีครับ อ้ายไส้ สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
จวดเดอะซีรีส์ ครับ มื้อนี้ตุ๊ก โอ้ มีความสุขหลายมื้อนี้เนาะเห็นหมอลำนี่นะครับ
ค่ะ
ทั่วฟ้าเมืองไทยเลย
บ่แม่น
ฮะ
ทั่วจังหวัดเฮานี่ล่ะ
ทั่วจังหวัดเลยบ่หมอลำนี่เนาะ
แม่น ค่ะ
หมอลำทั่วจังหวัดสกลนคร หนึ่งมาเฮ็ดบุญแน่ มาแก้บนแน่
ค่ะ
มาลำมาร้องมาแสดง ทำการแสดงเป็นการถวายให้ปู่ ซึ่งก็คือปู่นาโพนาเพียงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสกลนคร
ของชาวอำเภอวานรนิวาส
โดยเฉพาะอำเภอวานรนิวาสครับ
ส่วน EP หน้า พวกเราจะบุกไปในนั้น
บ่มีไผฮู้
บ่มีไผฮู้จักคนค่ะ
คือจังมื้อนี้กับโพโลเพเล่มาพี่ไม่เห็นลงเลย
แม่น
เออ
ฝากด้วยนะคะ เพจตามใจตุ๊ก อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แชร์ แชร์ แชร์
และที่สำคัญฝากในช่อง YouTube นำ
ช่อง YouTube ของพวกเรานะคะ
ครับ
My House Studio
ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลาย
ๆ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะ
ครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ